สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีค่ะผู้ปกครอง สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัว ว่าครอบครัวของเรามีกันทั้งหมดกี่คน และมีใครกันบ้างเอ่ยในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉัน ซึ่งคุณครูมนจะพาไปเรียนรู้ผ่านนิทานสั้นๆ เรื่องครอบครัว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้วญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือ พี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือ พี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือ น้องของแม่ อา คือ น้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้าก็เป็นลูกของตากับยายหนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้าอ๋อมีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะหนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง และช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ก่อนไปดูกิจกรรมสำหรับสัปดาห์นี้ ตอนนี้เด็กๆทราบแล้วว่าในครอบครัวของเด็กๆ มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่มีน้อง มีคุณปู่คุณย่า มีคุณตาคุณยาย มีคุณลุง คุณป้า มีคุณน้า คุณอา และก็มีญาติพี่น้อง ซึ่งเด็กๆเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในครอบครัว ก็ต้องเคารพและก็เชื่อฟังผู้ใหญ่ รู้จักช่วยเหลือตัวเอง และก็รู้จักช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆในครอบครัว เป็นเด็กดี แล้วก็เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูการบ้านประจำหน่วยเรียนรู้นี้กันค่ะ การบ้านประจำหน่วยเรียนรู้ครอบครัวของฉัน เด็กๆก็ต้องทำกิจกรรมใบงานประจำหน่วยเรียนรู้เช่นเคยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเป็นกิจกรรมเพิ่มเติมประจำหน่วยเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความมั่นใจในตนเอง และก็เสริมสร้างความกล้าแสดงออกได้อย่างเหมาะสม เด็กๆต้องสามารถบอกสมาชิกและจำนวนสมาชิกในครอบครัวของตนเองได้ คุณครูอยากทราบว่าในครอบครัวของเด็กๆมีใครกันบ้างเอ่ย ภายในบ้านเด็กๆอาศัยอยู่กับใครบ้างคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ ท้ายคลิปวิดีโอการเรียนรู้คุณครูมนมีหนึ่งเพลงสำหรับหน่วยเรียนรู้นี้มาฝากเด็กๆนะคะ ตั้งใจทำการบ้านเป็นเด็กดี เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว แล้วพบกับครูมนใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ถัดไป สวัสดีนะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลง Finger Family Song ทดลองฝึกฝนการเรียนรู้ผ่านเพลงภาษาอังกฤษกันนะคะ
A B C Kids TV.
1, 2, 3, 4, 5. Finger Family.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Daddy finger, daddy finger, what do you do? Play guitar, play guitar, that's what I do.
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, what do you do?
Exercise, exercise, that's what I do.
Brother finger, brother finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Brother finger, brother finger, what do you do?
Building things, building things, that's what I do.
Sister finger, sister finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Sister finger, sister finger, what do you do?
Draw and paint, draw and paint, that's what I do.
Baby finger, baby finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Baby finger, baby finger, what do you do?
Play with friends, play with friends, that's what I do.